ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะมือนี้นะคะพบพอกับยายสิทธิ์คือเก่าค่ะสำหรับมือนี้พี่น้องค่ะยายสิทธิ์สินำเรื่องเล่าวของผู้นำองค์กรที่ไม่ยึดติดกับบทบาท แล้วเป็นผู้นำที่ แสดงได้ทุกบททุกบาทเป็นอีหยังทีถือว่าเป็นการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจสำหรับ หัวหน้าที่จะพูดถึงนั่นก็คือบอสนกพงศกรพี่น้องค่ะยายสิได้เข้าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง ถ้าพี่น้องแฟนคลับเห็นภาพนี้ พี่น้องสิบ่รู้สิบ่เชื่อเลยว่า การที่ หัวหน้าผู้นำองค์กรอย่างบอสนกพงศกรนะคะ สิกล้าเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้พี่น้อง นั่นก็คือ การแสดงเป็นเสี่ยกำพลคนที่ มีเงินมากล้นคนที่สามารถเอาเงินซื้อได้ทุกอย่างทุ่มทุกอย่างแล้วเป็นเสี่ยที่มีอิทธิพลแล้วเป็นคนที่ ติดเรามากๆเพราะว่าเพิ่นเงินหลายพี่น้อง <laughs> ซึ่งมื้อนี้ค่ะทางด้านยายสิทธิ์สินำภาพหรือว่าบรรยากาศ ขณะที่บอสนกพงศกรพี่น้องค่ะ สคริปต์นี้บ่ได้อยู่ใน บ่มีสคริปต์ในในลำเรื่องนี้แต่ บอสนกพงศกร ได้เฮ็ดสิ่งนี้ทำเอา ผู้ร่วมแสดงนำกันถึงกับอึ้งพี่น้องมาเบิ่งค่ะบทบาทนี้หรือว่าคลิปคลิปนี้ ที่ทางบอสนกพงศกรได้เฮ็ดพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะต้องขออนุญาตไปยังเพจของคุณยานีอาจหารนะคะที่เพิ่นได้ถ่ายมาไว้ในเพจของเพิ่นแล้วยายสิทธิ์ก็ขออนุญาตนำคลิปคลิปนี้นะคะออกมาพี่น้องได้เบิ่งถึงการทุ่มเทของบอสนกพงศกรที่เพิ่นไม่ยึดติดกับ บทบาทไม่เป็นผู้นำที่ไม่ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรได้หมดขอให้ แฟนคลับที่อยู่ด้านหน้าเวทีได้ enjoy ได้มีความสุข กับบทบาทที่เพิ่นได้แสดงพี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องคะว่าเสี่ยกำพล ทำอะไรทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่า น้องๆที่เพิ่นร่วมแสดงถึงกับอึ้งพี่น้อง
ข่อยสิลงไป เนี่ย ข่อยสิลงไปมวนข้างล่างกับพี่น้องนี่
โอ้
มันเป็นจังแม่มันหยัง
ย
โอ้ยลงไปอีหลีนะ
มันคือบ่มีในบทอันนี้
มา
ป้าคุยไปจะอยู่ทะเลอยู่หันนาที
เอาโอ้ยมันก็ที่สุดเหรอเว้ย
เออเอา
คือที่ว่าจะขอข้าจะห้องแน่ดอก
แม่นี่เลย
อยู่ทาผ้าละมีงานอยู่จากมือเกาะ
มีหลายมืออยู่ดิ
หลายมือก็สร้างบะเมาทอห้ามือนี่หรอก
แม่ ไอ้กะลีมาไอ้
ใส่
ทีมธีระเดช
ใส่ล่ะ
จากมันอยู่ใส่พวกเราเนี่ย
โอ้ย
เอาไปอีหลีเจ็ดอ่ะ
แม่
ไป เฝ้าหนี
โอ้ย
บ่กล้าบอกไผ หัวใจบางเบารุ่นใหญ่ มาพี่ จอบมองมอง
จ้าแม่
ใครมองเอาไว้ในใจ สาธุแม่
อยู่ไสล่ะ
ใส่แม่ก็เก่า โอ้เขาข้างเศร้าเต่าเดี๋ยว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  ปานไก่
ครับ
พวกมึงลากกันไปเซิ่งอยู่ในปาน
เอาผัวกูตั้งแต่ผัวผัวผัว เอาแค่แล้วผัวกูไม่เสียใช่หรอบัดนี้บอกว่า
เอาอาจารย์ครับมวนกันต่อกันจริงว่าเสียงวีหกต้นตู่ประกายดาวเฮ้ย
โอ้ย
เห็นบอกกะทิน
จ้าแม่
มักเสียกับพ้นมันเป็นบ้าสติฟันเฟื่อนไปแล้ว
แม่ค่ะแม่ค่ะ
อีกบ่นาน
อีกประโดดนั่นกระต่ายทิพย์ค่ะแม่ค่ะ โดดซิโดด
พี่น้อง
ซินะ
นี่ล่ะสิ่งที่ยายสิทธิ์เว้าถึงนั่นก็คือบอสนกพงศกร เพิ่นเป็นคนที่ทุ่มเทมากๆกับบทบาทการแสดง แล้วเป็นบอสที่เก่งมากๆพี่น้องคะรับได้ทุกบททุกบาท เข้าถึงทุกบททุกบาทพี่น้องคะ มื้อนี้ที่ยายสิทธิ์นำเสนอนั่นก็คือบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งเป็น feel ที่เสี่ยกำพลนะคะ เมาแล้วก็เป็นอีหยังที่แบบว่า บ่ได้สติสตังค์พี่น้อง แล้วสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดก็คือโตนห่านลงไปหาแฟนคลับ เอฟ ซี ไปร่วมจอยกับแฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีพี่น้อง เป็นอีหยังที่แบบว่าโอ้โห ทุ่มเทมากๆค่ะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ แล้ว หลายๆคนพี่น้องคะซึ่งในการที่บอสนกพงศกร กล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ทุ่มขนาดนี้เลยเหรอประมาณนั้นพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่น้องสิ่งที่พี่น้องได้เห็น ได้ชมแต่ละมือแต่ละ day ของบอสนกพงศกร เป็นอะไรที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นอะไรที่ มีอีหยังมาให้เฮาได้เห็น อยู่เรื่อยๆพี่น้องสำหรับบอสนกพงศกร แล้วสิ่งที่เพิ่นได้ รับ พี่น้องคะถือว่า อ่าถ้าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่คือสิภูมิใจแฮงในตัวลูกคนนี้นะคะ เพราะว่า จากที่เด็กไม่มีแม้ เงินจะไปโรงเรียน สมัยก่อนสมัยที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยสมัยพ่อและแม่เฮาพี่น้องเข้าใจอยู่ดอกหลายคนหลายครอบครัวก็สิเคยพบเจอกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าคนเฮา มันมาบ่คือกัน สิ่งที่บอสนกเคยพูดเสมอว่าผมไม่มีตังค์แม้กระทั่งไปโรงเรียน ที่พี่น้องเคยได้เห็นยายสิทธิ์เป็นหยังคือเป็นลือมาแตะไกลแถบเพราะว่าทุกวันนี้เพิ่นประสบความสำเร็จไงพี่น้องคะประสบความสำเร็จมากๆมีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วได้ตอบแทนคุณคนที่ให้โอกาสคนที่เคยมีพระคุณกับเพิ่นค่ะ ที่ยายสิทธิ์อยากเว้ามื้อนี้ก็คือ ทุกสิ่งอย่างที่บอสนกพงศกรทุ่มเท แล้วได้กลับมาพี่น้อง เพราะว่านี่เฮาเว้าแค่รวมๆเด้อพี่น้อง แต่สิ่งที่เราไม่เห็นเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วทุกมื้อนี้พี่น้องคะบอสนกพงศกร แล้วสิ่งที่ยายสิทธิ์ภาคภูมิใจนำบอสนกเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังยายสิทธิ์สิเว้าถือบ่พี่น้อง อ่าโครงสร้างบ้านเพิ่นน่ะพี่น้องเขาเอิ้นรูปแบบบ้าน ไม่ใช่บ้านพี่น้องคะนึกว่าเป็นบ้านของเสียงวิหก แต่ไม่ใช่พี่น้องคะมันคือคฤหาสน์ของเสียงวิหกนกพงศกร คืออลังการงานสร้างมากใหญ่มากๆ เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจอีกหนึ่งขั้นตอนของบอสนกพงศกรสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าเฮากะสร้างตามสร้างพี่น้อง ถึงแม้ว่ายายสิทธิ์เองนะคะ ซึ่งเพิ่งจะเข้ามาเฮ็ดข่าวหรือว่าติดตามหมอลำเสียงวิหกมากับประมาณปีเกือบสองปี ตั้งแต่เริ่มเริ่มเฮ็ดงานมานี่แหละพี่น้องคะคือติดตามเฮ็ดนกพงศกรมานี่ คือตั้งแต่หันมานี่ก็เห็นการเติบโตของเพิ่นขึ้นมาหลายแม่พี่น้องประสบความสำเร็จหลายเห็นมีซื้อที่ซื้อทางอ่าเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานการทุ่มเททั้งนั้นเลยพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญนะคะกะคือมีคนฮักมากมายนั่นเองการดูแล support จากแม่ๆคนที่รักในตัวบอสนกพงศกรนะคะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้นำความรู้สึกข้างในพร้อมแล้วก็การที่บอสนกพงศกรนะคะเพิ่นได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจกับสิ่งที่เพิ่นฮักอ่าออกมาให้พี่น้องได้เห็นว่าบอสนกพงศกรทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนั่นแหละพี่น้อง ถึงขนาดโตนลงเวทีไปเล่นกับอ่าแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีพี่น้องนี่แหละการที่เพิ่นทุ่มเทกับงานของเพิ่นนะคะ แล้วสิ่งที่เพิ่นได้กลับมาก็คุ้มเกินคุ้มพี่น้องคะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะจังไดก็ตามสร้างยายสิทธิ์เองนะคะก็สิเป็นอ่า เอฟ ซี แล้วก็เป็นแอดมินหรือว่าเป็นอีหยังก็ตามสร้างแหละ ที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามหมอลำเสียงวิหกตลอดไปค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ